ไป
เอาเลยมวลมนุษยชาติ
มึงต้องอันนี้โลทุกคนคืออยู่บนยานหมดทุกคนเป็นทหารพูดทุกอย่างเกี่ยวกับทหารหมดกูคือผู้นำกองร้อยสูงสุดทุกคนคือพลทหารหมดภายใต้บัญญัติไอ้คำบัญชาของกูกูสั่งต้องทำ
เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย
แปลก่อนแปลเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนให้ตีแปลให้ตีแปล
สถานการณ์ของกองทัพ วันนี้เราอยู่บนดาวของ เวทลอน โอเคกูไม่ได้เปิดซับไอ้สัส
อันนี้คือ
โอเค เราเลือกที่จะ
mission คืออะไรอ่ะ
อ๋อโอเค mission เรามีสองอย่างก็คือเรามีไปบุกเขาด้วยแล้วก็สร้างที่มั่นบนดาวกด start mission เลย กด start mission เลย
อ่ะพี่มันมีที่อื่นด้วย
เออก็มันเรามันมีแค่5คนที่อื่นอ่ะ ที่เหลือ กูเป็นหน่วยHellfire แล้วกัน เป็น operation
คืออะไรอ่ะ Hellfire คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ demon เหรอ
โอ้ยเหี้ย
ผมหน่วยอะไรเนี่ย
คุณหน่วยอะไรอ่ะ
อ้าวนี่เหี้ยอะไรเนี่ย
ด้วยด้วย Trooper คืออะไรวะ Trooper
มาทุกคนมา
อะไรวะเนี่ยหน่วย Trooper คือหน่วยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยผมมาแล้ว
ทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เฮ้ยนี่ยิงกูเฮ้ยยิงกู
โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยยิงกูเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคน
ตายจะมาตาย
ไปชุบเพื่อนด้วยนะใครล้มชุบเพื่อนด้วยพลทหาร ฉันจะมา
เฮ้ยผมมีระเบิดผมมีระเบิด
เฮ้ยโหลดโหลด
ผมปาระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยมันให้เราไปไหนอะพี่
นู่นในข้างหน้าไงนู่นน่ะมึงเห็นเพื่อนตายห่าไหมล่ะมึงเห็นไหมล่ะเพื่อนตายไปกองเลยไอ้เหี้ย
กระสุนหมดอะลูกกระสุนหมด
เฮ้ยเราต้องยิงขี้แคมป์เราต้องดันมาเราต้องดันมาบนฐานเราต้องดันเราต้องดันดันลงมาดันลงมาไม่ไอ้เนี่ยมันยิงกูมึงจะยิงเพื่อน
เฮ้ยมันวิ่งตามเพื่อนเราไป
เออเนี่ยเราต้องเข้าขี้แคมป์แล้ว
มาแล้วมันมาแล้ว
ระวัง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 
ไม่อย่ายิงกันอย่ายิงกันเองมันเจ็บ
กระสุนมีวันหมดนะกระสุนมีวันหมดนะ
เฮ้ยมัน refill กระสุนได้พี่
refill กระสุนได้แล้วกูพี่เป็นหน่วยคอยฮิวเอามาจากตอนนี้แมลงชุดแรกได้หมด
ไม่เราจะไปทางซ้ายตามมาตามมาพลทหาร
มาแล้ว
ตามมาทาง
มาแล้วเย้ เย้ตาเย็นมีหัวหน้าด้วย
ระวังอย่าวิ่งตัดหน้ากระสุนสิ มันมาแล้ว
ตัวหัวหน้าด้วย
โอ้ย
มันมาแดกเพื่อนเรา
แล้วลองสองมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮียแม่งบินมาได้ด้วยไอ้เฮีย
ระวัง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 
มีข้างล่างด้วย
ขวาความไม่ตรงตัวกูลำไม่จริงๆมันลำเกมเนี้ย
มีภารกิจที่ต้องไปทำสร้างที่มั่น5แห่งตามเข้ามาสีเขียว
มาดันดันมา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 
go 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 go
go go เฮ้ย
เฮ้ยระวัง
แมลงมาแล้ว
กูมีเกาะกูมีเกาะ
แมลงมา
กูมีโล่
ดันเราลงไปด้านลึกแล้วนะทุกท่าน
หายใจไม่ค่อยออกกัปตัน
ภารกิจซ่อม
ผมหายใจไม่ค่อยออกกัปตันผมหายใจไม่ค่อยออก
สวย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 
ร้อยเครื่องทำงานละ
โอ้ยวิ่งเยอะแยะไปหมดเลยพวกเรา
อยู่ไหนวะ
ไอ้จงไอ้จงมาตรงพี่ไอ้จงมึงเจ็บมึงเจ็บเดี๋ยวรักษาให้อยู่อยู่เฉยอยู่เฉย
พี่เจอพี่ก็เจ็บนะ
เอาอยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวรักษาให้
โอ้ย
รักษาไงอ่ะ
รีบสร้างที่มั่นรีบสร้างที่มั่นแมลงมาแล้ว
มึงเลือดเต็มแล้วมึงไม่เจ็บเว้ยเลือดมันเต็ม
รักษาไงแต่พี่เจอพี่
ซ่อมเอง
เจ็บไม่เจ็บมันหลอดเลือดมันแปลกหลอดเลือดมันแปลกเลย
ตัวบีตัวบี
โอเค
เอ้ยทำไมภาพมันค้างวะ
ไปข้างบนมา
สร้างอยู่กูสร้างอยู่กูสร้างอยู่ซ่อมแล้ว
ที่ปรับภาพ
เฮีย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 
มาแล้วซ้ายมือ
ตัวหนึ่งกูยังยิงตายยากเลยโอ้ยสายมือตรงนู้นเยอะจัดตรงนู้นเยอะจัดเพื่อนทำอะไรกันอ่ะ
มาแล้ว
มาแล้วแดงหมดแล้ว
คุ้มหลังหน่อยคุ้มหลังหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยมาใครยิงกู
ก็เป็นหน่วยของไอ้นี่ไงหน่วยไฟติ้งไง
เฮ้ยไม่มึงต้องมากองที่เดียวกันเว้ยแล้วก็ยิงมุ่งหน้าแบบผู้ช่วยกันดูอ่ะเราต้องมากองกันเว้ยมา
ลูกกระสุนหมดอ่ะลูกกระสุนหมดอ่ะ
ซ้ายมือซ้ายมือนะพี่ซ้ายมือข้างบน
ลูกบางลูกกระสุนน่ะอีก77 เมตรอ่ะ
อุ้ยใครคว้างระเบิดหาพ่อมึงอ่ะเนี่ย
ระเบิดไว้เหี้ย
บินไงอ่ะพี่บินไงอ่ะ
กด C มันมี C อยู่เนี่ยกระสุนอยู่นี้กระสุนอยู่ข้างบนกระสุนอยู่ข้างบนอันนี้ checkpoint อีกทางนึง
ข้างหน้าเหมือนจะมีอะไรก็ไม่รู้
ไปข้างหน้าน่าจะเป็นแรงยักษ์น่าจะเป็นแรงยักษ์แล้วค่อยๆดันค่อยๆดัน
เต็มเลยเต็มเลย
ค่อยๆดันเนี่ยมึงยิงเลี้ยงเนี่ยมึงยิงเลี้ยงดิ
คว้าระเบิดไปแล้ว
คว้างระเบิดได้คว้างระเบิดได้
คว้าระเบิดได้คว้าระเบิดได้
เอาไงวะ
กดจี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 
อะไรตัวใหญ่
อะไรอ่ะโอ้ตัวใหญ่จัดไอ้เหี้ย
ลูกนี้ก็เหลือก่อนลูกนี้ก็เหลือก่อน
ระเบิดอ่ะระเบิดมันก็มีไม่ใช่หรอไอ้จัดโอ้ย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 
ช่วยด้วย
ตายแล้วตายแล้วตายตายตาย
ตายตัวเหลืองตาย
ตัวเหลืองไม่ตายตัวเหลืองไม่ตายยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ไปตัวเดียว มันเข้ามาแล้ว
ระวัง
เฮีย
ช่วย
โอ้ยมันทะลุมาแล้วมันทะลุมาแล้วมันทะลุมาแล้ว
เธอตายเธอตาย กูช่วยเธอไม่เป็นไรเธอเกี่ยวไป
มันตาย
เกี่ยวไป
เกี่ยวไป
กูจะตาย
เกี่ยวไป
ขอบคุณมาก
ว้ากูจะตาย
ว้าว
เฮ้ยหมด
ไปหมดไปหมดไปรอก่อน
กระหลังกระหลังกระหลังมีตัวนึงอ้ากูตาย
ช่วย
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยมึงเอาตัวนี้เฮียแม่งโคตรยากเลยสัตว์ กูช่วยกูช่วยกูช่วย
เราไหวเราไหวเราไหวเราอยู่ในที่บ้านได้เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ขอบคุณครับ
ปีแล้วปีแล้วปีแล้ว
ไหวไหวไหวสบายสบายสบายอุ้ยสบาย
เว้ยมันบุกฐานเว้ยเราต้องไปเล่นข้างในฐานตามมาตามมาตรงเนี้ยข้างนอกตามมาเกาะกูไว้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 กูตาย
เอ้าไอ้ผมช่วย
ปีแล้ว ยิงดู
หมดแล้ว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 
หมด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 
โอ้ยบอกไอ้
มันเยอะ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 
ไม่มึงเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในไปยิงข้างในได้เข้ามาเข้ามาในฐานมา
ชุบหน่อย
เฮ้ยเข้าไปเข้าได้เข้าไป
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน เล่นข้างนอกไม่ไหวเล่นข้างนอกไม่ไหวแล้วยิงเอายิงเอา
มันกดยังไง
reload ไป reload
หน้าประตูไอ้อ้อนเลยตอน
ออนมึงยิงข้างมึงนั่งก็ยิงข้างได้มึงนั่งยิงข้างได้ตรงนั้นมึงเห็นปะ
พี่บอสพี่บอสมาพี่บอสมา
กูตัวเบลเลอร์เลยตัวเบลเลอร์เลยตัวเบลเลอร์เลย
มึงยิงบอมมีบอมมีอะไรกดจีอะกดจีอะมึงมีจีเปล่ากดระเบิดคว้าระเบิด
ไปแล้วต่อห้าว
บอสตาย
ไปแล้วต่อ
ตายแล้วบอสจะไม่ตาย
สวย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 หมดแล้วหมดแล้วแล้วรอบนี้หมดแล้ว
ไม่ดันดันออกไปดันออกไปฟังหัวหน้าดันออกไปถึงเวลาเราดันถึงเวลาเราดันไอ้เหี้ยถึงเวลาเราดันสัตว์
เอามาหลดเพื่อมนุษยชาติ
ปานคนปาน
ทำไมเอานี่ไม่ได้ทำไมเอาระเบิดไม่เอาลูกกระสุนไม่ได้
เพื่อมนุษยชาติ
โอ้ยมันมาเยอะเข้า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 
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
ผมไปช่วยผมไปช่วยเรากับกัปตัน
เพื่อมนุษยชาติ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คนตาย
เหี้ยกูเจ็บกูเจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันมาด้านหลังด้านซ้ายเนี่ยมันตีนี่อยู่บอลเลเกอร์อยู่เนี่ย
เฮ้ยต้องเรียกทุกคนตามผมก่อนเฮ้ยเฮ้ยเงียบก่อนเงียบก่อนมีตัวตายมีตัวตายใหญ่มากเฮ้ยตัวตายใหญ่มาก
ที่มันเข้าในร่างกายผมเจ็บ
เฮ้ยตัวตายใหญ่มากมันกำลังทำลายบ้านเราอยู่
มันเข้ามามันเข้ามาตัวนี้เข้ามา
เฮ้ยมายิงตัวตายหน่อย
เออเดี๋ยวกูจะยิง
ตัวโคตรใหญ่เลย
ตัวตายหน่อย ทำลายบ้านเราอยู่
เห็นไล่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 ดัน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 ช่วยเพื่อนดันช่วยเพื่อน
ตัวตายหน่อย
ไอ้บ้า
ผมล้มอยู่จ้า
โอ้ย
คว้าระเบิดคว้าระเบิดคว้าระเบิดตาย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 
ตายตัวตาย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 
ดันออกมาดันออกมาออกมาข้างนอกหน่อยออกมาข้างนอกใครมีฮิวมีอะไรช่วยด้วยเยี่ยหมออ่ะ
อยู่อยู่หมอช่วยอยู่
เพื่อน
ดัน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 เริ่มหมดแล้วเราต้องไปข้างหน้าแล้วดันดัน
เข้าหลังเข้า
อ๋อเราต้องบุกที่ค่ายเราที่ค่ายเรา
ขวาแล้วไปที่ขวาสีเหลืองเห็นเปล่า สีเหลือง
go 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 go
แล้วไปที่สีเหลืองเพื่อให้กูไปช่วยเดี๋ยวกูไปจัดการซ่อมฐานก่อน แล้วซ่อมฐานที่มั่นของเราฐานที่มั่นพัง
มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่มา
เอามึงเอาไหมตั้งแต่
สวยสวยสวย
อ๋อสควอตที่เราเจอคนอื่นด้วยเพราะว่ามันไม่
ตัวเบลอเลย
ไปช่วย
ตีเราไม่เต็ม
ตัวเบลอเลย
ทุกคนตามมา ทุกคนตามมา
ช่วยโยมา
go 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 เฮ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยพี่เพื่อนเราเรียกยานแล้วพี่
เรียกยานแล้ว
เพื่อนเราเรียกยานแล้วกลับมากลับมา
เร็วๆไปลบกลุ่มไปลบกลุ่ม
เราทำการเจาะพื้นที่แล้ว
อ๋อไม่สควอตที่มันเอาคนอื่นเข้ามาเพราะมันไม่เต็ม16คนเว้ยมันเลยเอามาให้เต็ม
มันไม่เต็มมันไม่เต็ม
กระสุนมาเอากระสุนกระสุน ขาดใครขาดใคร
พี่เราดูเลือดยังไงเลือดเราอ่ะ
เนี่ยสายล่างสายล่างอยู่ได้พี่อยู่ได้ทุกคน
ถ้าผมเต็ม
ดูได้ดิ
เฮ้ยพี่สร้างได้
ตั้งค่าภาพ
พี่สร้างได้พี่สร้างได้ดูดิ
ปรับโลให้หมดเลยครับพี่
หน่วยโอเปอเรเตอร์
อันไหนปรับ
หน่วยโอเปอเรเตอร์สร้างเร็วหน่วยโอเปอเรเตอร์สร้างเร็ว
ตรงไหนวะ
กด B
มันต้องเป็นหมอ
หน่วยโอเปอเรเตอร์กด B มากดหน่วยโอเปอเรเตอร์กดมาสร้างเร็ว
ไอ้ช่วยด้วยผมติด ช่วยด้วย
เยอะแล้วเยอะแล้ว
ผมติดช่วยด้วยครับผมด้วยจมด้วย
ขอ
กัปตัน
ขอป้อเท่หน่อย
สร้างหนุนตรงนู้นต่อตรงนู้นต่อ
สร้างแล้วสร้างแล้ว
ซ่อมทุกคนช่วยซ่อม
เฮ้ยสร้างหน่อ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 ยมันไม่แค่หน่วยบางหน่วยที่สร้างได้เว้ย
ใช่โอเปอเรเตอร์สร้างได้เท่านั้น
ทางอยู่ทางอยู่พี่
สร้างหน่อยสร้างหน่อยใครสร้างได้สร้างหน่อย
กด B กด B นะซ่อม
กด B กด B แล้วคลิกซ้ายค้าง
ถ้าเป็นของเราสร้างได้มันจะมีให้กดคลิกซ้ายค้างพี่
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้มีขั้นข้างบนด้วยเขาเท่เลยเนี้ย
อันนี้ว่าเอาไว้หน่วย fighter ไปสู้ไง ซ่อมอยู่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 
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
แถวพื้นปะ
สร้างอีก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 
แจ๋วแจ๋ว
สร้างอาณานิคมเราสร้างอาณานิคม
สอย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 
อ๋อมันเป็นกำแพง
เซตใหญ่มาแน่เชื่อ
งานใหญ่มาแน่
เนี่ยมีข้างบนให้ขึ้นด้วยนี่ไง
สร้างเต็มสร้างเต็ม
ไอ้มึงจะสร้างขากันนะ สร้างขากันจริงดิ
เออมันสร้างมันต้องสร้างให้หมดมันสร้างให้หมด
มันปีนได้พี่มันปีนได้
มันไม่สามารถที่ไอ้นี่
อ๋อคือเราต้องการฐานใหญ่นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วกดสร้างไงต่อ มีคนสร้างกำแพงแล้วกูจะสร้างไงต่อวะสร้างกดตัวอะไรอ่ะ
มันสร้างไม่ได้พี่สร้างอะไรไม่ได้เลยมันล็อกมาให้แล้ว pattern อ่ะเราแค่มีหน้าที่เป็นหน่วยนี่หน่วยสร้าง
อ๋อจิ้มใช่ไหมจี้ใช่ไหม
หน่วยจี้หน่วย
อ๋อต้องสร้างกำแพงให้เยอะๆเลยเนี่ยโอ้ยเริ่มมาแล้วปะ
อะไรที่เป็นสีขาวยังสร้างไม่เสร็จอ่ะสร้างหมดเลย
เร็วๆดิยังไม่เสร็จเลยฝั่งนู้นน่ะมัน
มาแล้ว
มึงต้องมาสร้างก่อนมาสร้างก่อนไอ้เหี้ยมันยังสร้างไม่เสร็จเลย
เฮ้ยหน่วยจู่โจมไปไฟเลยหน่วยจู่โจมขึ้นกำแพง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หน่วยจู่โจมขึ้นกำแพง
เฮ้ยข้างหน้าเร็วทุกคน
โอ้ยมันยังไม่นี่เลยเหี้ยมันยังไม่เสร็จเลย
สร้างอยู่ช่วยอยู่ หน่วยจู่โจมไปเล่นเลยหน่วยจู่โจมเล่นก่อน
โอเคโอเค
โอ้ยเหี้ยตัวโคตรใหญ่เลย
มันมาบุกแล้ว
ตัวใหญ่ล้มดังตัวใหญ่ล้มดัง
มันมาบุกแล้ว
ไปแล้วช่วยอยู่
มาระเบิดไปแล้ว
เอาไม่นานไปกิน
โอ้ยเรามาตรงพักแล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
มาตรงพักแล้ว
มึงสร้างต่อดิตีมึงสร้างต่อดิ
มันสร้างอยู่แบบเนื้อมันสร้าง
โอ้ยฝั่งนี้ทะลุไปแล้วฝั่งซ้ายทะลุไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยเยอะจัด
เราไม่ได้เรื่องเลยพี่
ฐานโคตรกระจอกเลยกูต้องสร้างเองวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยใครสร้างเนี่ยโอ้ย
ไม่มันมีสายฟ้าด้วยมันมีสายฟ้าด้วยไอ้เหี้ย
ฝั่งนี้แตกพี่ฝั่งนี้แตก
เหี้ยฐานแตกเลย
เล่นข้างบนเล่นข้างบนเล่นบนหอ
โอ้เยอะมากไอ้เหี้ยด้านซ้ายก็เยอะขวาก็เยอะ
ทุกคนเร็ว
ต้องอยู่ต้องอยู่
กูตาย
มียังไงวะ
สร้างแล้วสร้างแล้วสร้างแล้วเดี๋ยวกูตั้งอีกเดี๋ยวกูตั้งอีก
โอ้ยพังหมดแล้ว
โอ้ยพังทุกฝั่งเลย
ตากเลย
ไม่ใช่มันสร้างเองหมายถึงว่าเราไม่ได้เฉย
แสดงว่าเราจะสร้างไม่เสร็จเลยพี่
อุ้ยเหี้ยอะไรยิงกูวะมันมีอะไรยิงกูด้วยไอ้เหี้ยมันมีอะไรยิงกูด้วย
มันอย่าลืมมอนที่มันมามันคือหัวหน้า เพื่อนตายเยอะมาก
โอ้ไม่ไหววะไม่ไหว
ไม่ไหววะ
เพื่อนตายเยอะมาก
เอาปืนยิงตัวเองตายได้ปะวะไอ้สัตว์ไม่อยากอยู่แล้วยังกูอยากโดนแดก
คนเยอะเลย
ช่วยด้วย
ตายแล้วตายแล้ว
กูยิงหมดแล้วไม่สนลูกใครกูยิงหมดอ่ะ
อ้าวกูตาย
ผมติดอยู่ข้างบนช่วยด้วย
บังขึ้นมาบัง
ไงวะไงวะ
บังขึ้นมายิงมัน
ไงวะ เฮ้ยตายแล้วตายเลยเหรอ
บังโดดมานี่โดดมานี่
เฮ้ยลูกกระสุนหมดเติมตรงไหนอ่ะ
โอ้กูแตกช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยมันยิงกูได้ด้วยอ๋อมันมีตัวยิงด้วยไอ้เหี้ย
ว่าระเบิดไปแล้ว ผมจะตายช่วยด้วย
ก่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เหี้ยโคตรเยอะอ้าวกูตาย
มันมีตัวยิงด้วยต้องฆ่าตัวยิงมันก่อน
บังเดี๋ยวอยู่ให้บังบังอยู่ไหนบังอยู่ให้
อยู่นี่ไม่ยังไม่ตายไม่ตายแต่ไม่มีลูกกระสุนลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมด
นี่ไงแต่งกันแล้ว
โอ้ยเยอะเพื่อนเราอยู่ไหนวะ
กูเข้าใจแล้วไหมว่ากูปรับ
ไอ้เหี้ยใครเป็นตัวถ่วงวะ
โอ้ยโอ้ย
กลับมาแล้ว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 
โอ้ยสัตว์เยอะมาก เยอะมาก
โอ้
เราแตกแล้ว
ลูกกระสุนหมด
แตกแล้ว
ฉันแขนผมแขนผมหาย
ไอ้เหี้ยเจอเพื่อนไส้ไหลอยู่ เจอเพื่อนไส้ไหลอยู่โดนกินสมองเจอเพื่อนโดนกินโดนมานั่งกินสมองอยู่ ไม่
ลูกกระสุนเลยลูกกระสุนหมดเลยลูกกระสุนหมดอ่ะ
เพื่อนเราโดนนั่งกินสมองอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพื่อนโดนนั่งกินสมองอยู่ไม่
ตายสิ
โอ้ยเหี้ยเต็มเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนยิง
ช่วยด้วย
ไอ้สัตว์
เต็มเลย
เหี้ยอะไรอ่ะ
กัปตันผมยิงไม่ไหวแล้วกัปตัน
Get to the drop Get to the drop ship อยู่ไหนวะ ไปกูต้องขึ้นยานหนีแล้วนะทุกคน
ยานอยู่ไหนตี
โชคดี ขอโชคดี เอาฝากเอาทุกคนขอให้โชคดี
ไปรอด้วยพี่ตีฮะ
กูต้องล้ม
โอเคผู้นำกูเหี้ยคือยานหนีคนเดียว
ต้องล้ม
โอ้ยกูอะไรก็ตาย
แล้วกูยิงตรงนู้นกันแล้วเอาเลเซอร์ยิงกูไอ้เหี้ย
โอ้ตีเขาทิ้งเพื่อนเลยตีอ่ะ
กูเป็นหัวหน้ากูต้องกลับไปรายงานว่าโลกโดนอะไรบ้าง
ไอ้เหี้ยเกิดไม่ได้แล้วไอ้สัตว์เกิดไม่ได้แล้วเกิดไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยคอเราตาย
เอาด้วย
ใครเหลือรอดวะ
ดูไม่ตีดิดูไม่ตีอัดมุม
มึงดูรีเบิร์ดดิมึงดูรีเบิร์ดวิ่งหนี มึงดูรีเบิร์ดวิ่งหนีอยู่ไอ้เหี้ย ลอยขาอยู่มึงดูดิลอยขาอยู่มึงดูเหี้ยจังหวะชีวิตรอดอะมึงดูจังหวะชีวิตรอดแล้ว
กูทำไม่ได้กูติดอยู่ในเรือไปตายกูจะไป
ไปสิเหี้ยไป ไปสิ
โอ้ย
ไป
กูยังอยากกูรักลูกรักเมียอยู่เลยตาย
ไป
ไอ้เหี้ย
ด้วย
เหลือรอดกี่คนวะ
ไป
กูไปไหนไม่ได้แล้วกูไอ้เหี้ย
นี่เหลือกี่คนอ่ะ
มันต้องขึ้นยาแล้วก็แพ้แล้วเราแพ้แล้ว
กูมันขึ้นยาแล้วสัตว์
โอ้โหดูตัวเหี้ย
ตายสัตว์
เออตัวยิงอะโคตรโหดอะทีเดียวตายอะ อุ้ยเหี้ยพี่เตี๋ยไม่ตายเหรอ
ทำไมตีเกิดได้หลายรอบอ่ะ
ก็มีเครื่องเป็นโอเปอเรเตอร์ไง
อุ้ยตัวใหญ่มา
กูเราขึ้นยาน
แล้ว ไงอ่ะจะออกไงอ่ะ
อุ้ยเหี้ยไม่น่ากลัวบ่ายว้ายกูกลัวแมลงไอ้สัตว์ วิ่งไปยาน กูวิ่งไปยาน เฮ้ยกูติดอะไรอ่ะ
เหี้ยมึงดูติโดนลุมดิเหี้ย
แมลง เหี้ยกูเราขึ้นยานไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ยานจะออกแล้วกูมาแล้วเบียด
เออ
แล้วกลับไปรายงานคนบนโลกเราสู้มันไม่ได้
ไปแล้วยานไป ยานไปไปกูรอดเอี้ย
56กับ3
56กับ3ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูรอดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแตกตายสัส
ป่วยเลยแกอยากเล่นฮาร์ดเล่นสัตว์
ดูไม่ได้
ป่วยกูอยากชอบเลยเหี้ยพวก
ไม่เราต้องสร้างฐานให้แบบไวๆเปล่าพี่
ไม่ได้มันโอเปอเรเตอร์มีไม่กี่คน
ไม่พี่ฟัง
แล้วฐานนะพังได้
เราต้องแบ่งที่มันแบ่ง4คนต่อทีมเราต้องยืนคนละฝั่งด้วยเว้ยแบบเมื่อกี้เราเล่นกันมั่วจัดเลยมันแบบทางเข้า4ทางเนี่ย4คนอ่ะต้องยืนคนละฝั่งหมายถึง
ไม่แล้วมัน hard ด้วยเนิร์ดมัน hard ด้วย
ถ้าเราอยู่คนละทีมอ่ะ
และบอสอะตัวทำลายมันจะมีตัวทำลายตัวยิงไกลตัวลูกสมุนตัวเล็กๆแล้วก็โอ้โหมีหลายทุกอย่างเลยที่เราเจออะ
ผมรีเกลนะพี่